โอเคชงยากไหมชงยากไหม
ไม่ยากไม่ยากครับผมก็ที่สูตรที่เราชงก็คือแบงแบงชานมไข่มุกนั่นเอง
ไม่ยากครับผม ใช่ครับเป็น brown sugar
อ่าฮะ
บราวชูการ์นั่นเอง
ตัวนี้
ก็เป็นตัวขายดี
ใช่ฮะ
ครับ
ใช่ครับเป็น signature ของเขาเลย
ใช่ครับผมอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ครับผม
ใช่ฮะ
จริงนอกจากตัว นอกจากตัวนี้เราก็ยังมีชาที่เป็นชาใสอีกด้วย
ใช่ครับผม
ครับ
ใช่ครับผม
อย่างเช่น ต้า หงเผา
อ่าฮะ
ใช่ฮะผมเห็นมาแล้วข้างหลังตอนแรกผมว่าจะแบบ
จะชิมใช่ไหม
ชิม เขาบอกว่าของใครก็ไม่รู้ค่ะน้องเดี๋ยวค่อยมากินเดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังแล้วกันนะอะไรเงี้ย
เอะอะกินอย่างเดียว
ใช่ผมเห็นแบบว่าสีมันดูน่ากินมากเลยเป็นชาองุ่นมั้งนะ
อ่า
ใช่น่ากินมาก
ตอนแรก
นะเดี๋ยวเราไปลอง
ผมดูน้องบลูเป็นทาราโขง
ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ชานมไข่มุก
คุณ เดี๋ยวคุณถือแก้วมาทั้งสองคนแล้วก็มาดูน้องบูใกล้ๆก่อนคุณมองว่าเขาเป็นโทรโข่งนะฮะ <laughs> เขาเป็นชานมเขาเป็นชานม
น้องร้องไห้เลยเห็นไหมน้องร้องไห้
โอโอโอเอเอ
เออนะฮะอ่ะ
ใช่ครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญคุณเปรมมาที่บริเวณด้านหน้าก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพด้วยกันด้านหน้า
ใช่ครับ